สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับอัดมีรถตักKOMATSUนะครับเป็นรุ่น WA 150 รุ่น3นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรถตักที่เป็นรุ่นพิมพ์นิยมมากๆนะครับเน้นความใช้งานง่ายดูแลง่ายนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับรถตัก WA 150เนี่ยก็จะเป็นรถตักนะครับที่มีขนาดบุ้งกี่1คิวครึ่งนะครับ 1.5 คิวนั่นเองนะครับเนี่ยนะสภาพบุ้งกี่เขาก็มาสวยเลยนะครับไม่มีรอยบุบหรือว่ารอยฉีกขาดของเนื้อบุ้งกี่เลยนะครับเนี่ยนะ หัวเก๋งตัวนี้นะครับหน้างานเก่าของเขาเนี่ยดูจากลักษณะของตัวรถแล้วนะครับน่าจะเป็นหน้างานเก่าที่ใช้งานเกี่ยวกับงานดันหิมะมานะครับเพราะว่าดูจากยางเขาเนี่ยยางพวกนี้ก็จะเป็นยางสำหรับใช้งานดันหิมะนะครับทั้งหมด4เส้นเลยพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดใช้งานจริงๆเนี่ยมันจะเกาะถนนได้ดีมากๆนะครับดอกเขาบั้งเขาจะเยอะนะครับพวกนี้ก็จะเกาะถนนได้ดีมากๆนะครับแล้วก็หัวเก๋งด้านบนของเขาเนี่ยก็จะเป็นหัวเก๋งใหญ่นะครับจะมี2ที่นั่งนะครับคนขับที่1นะครับแล้วก็มีคนมองทางที่1นะครับเนี่ยนะแล้วก็ line control สำหรับเนี่ยนะครับสำหรับแขนของเขาเนี่ยก็จะมี line control สำหรับใส่ผานดันมาให้ด้วยนะครับพวกนี้นะครับก็จะสามารถใช้กับงานผานดันได้นะครับงานคีบไม้นะฮะแล้วก็งานยกที่เป็นโฟล์คลิฟต์ได้ด้วยนะครับก็จะมี line control เสริมขึ้นมานะครับเนี่ยนะถ้าเกิดท่านใดใช้เนี่ยก็จะเหมาะมากๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ใช้เนี่ยใช้บุ้งกี่ธรรมดาเนี่ยก็ใช้แบบนี้ไปเลยนะครับเนี่ยนะ มาสวยนะครับตัวนี้นะครับก็เป็น150นะครับขนาดยางของเขาเนี่ยก็จะเป็นยางเบอร์ 18.4 24 นะครับตัวนี้นะครับน่าเป็นยางเบอร์ 18.4 24 นะครับก็จะเป็นรถตักที่ใช้กันใน WA 150 หลายๆรุ่นนะครับ150เนี่ยมันจะมี2ยางหลักๆนะครับมี 18.4 24 แล้วก็มี 17.5 25 นะครับตัวนี้จะใช้เป็น 18.4 24 นะครับ เนี่ยนะสภาพหัวกงหัวเก๋งเนี่ยไม่ผุนะครับ เรียบเนียนนะครับตัวรถก็ไม่ผุนะครับ เนี่ยนะครับลองดูพวกคัสซีนะครับ เนี่ยนะครับตัวรถไม่ผุนะครับ เนี่ยนะครับ WA 150 รุ่น 3 นะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ชมกันนะครับ เนี่ยนะครับพอเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยก็จะเปิดได้กว้างแบบนี้เลยนะครับป่ะเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะครับตัวนี้นะครับเขาเราใช้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับอันนี้จะเป็นในฝั่งของเทอร์โบของเขานะครับเดี๋ยวไปดูสภาพใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับสภาพฝั่งเทอร์โบเนี่ยก็แห้งสวยดีมากๆนะครับ นี่นะ 150-3 นะครับ นะตูดเปิดสวยหมดเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องอีกฝั่งให้ดูนะครับต้องใช้2มือนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปนะครับไป เนี่ยนะครับถัดขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นในสภาพฝั่งหัวฉีดของเขานะครับตัวนี้นะครับรหัสเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเขาจะใช้เป็นเครื่องยนต์KOMATSU 6D 102นะครับลูกค้าครับเครื่องยนต์KOMATSU 6D 102นะครับเดี๋ยวไปดูสภาพฝั่งหัวฉีดใกล้ๆกันครับ นะครับเจ้าเครื่องยนต์ของตัวนี้เนี่ยสภาพมาสวยดีมากๆนะครับแล้วก็เครื่องยนต์เขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นปกติดีเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์เล็กธรรมดานะฮะก็ตามที่ได้บอกไปนะครับรุ่น3ก็จะเป็นรถที่เน้นการใช้งานง่ายดูแลง่ายนะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์เล็กธรรมดานะครับ โอเคแล้วก็สภาพเกียร์ของเขาเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆตัวนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์ torque ธรรมดานะครับ นะครับสภาพลูกเกียร์ก็แห้งดีมากๆนะครับไม่มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวลูกเกียร์เลยนะครับ นี่นะครับแขนเขินเนี่ยไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับแห้งเนียนดีหมดเลยนะครับ อกเพลาเนี่ยสวยเดิมหมดเลยนะครับสีสันสวยเดิมทั้งคันนะครับตัวนี้นะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบคันนะครับแล้วก็เป็นสภาพในส่วนของเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัว WA150 รุ่น3คันนี้ครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของด้านบนหัวเก๋งกันต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองขับให้ดูกันเบื้องต้นนะครับว่าการทำงานของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับไปดูกันนี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนหัวเก๋งนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตานะครับภายในของเจ้าตัว150รุ่น3คันนี้นะครับเนี่ยก็ตามที่ได้บอกไปนะครับจะมีที่นั่งคนขับสำหรับคนมองริมทางที่หนึ่งนะครับแล้วก็มีที่นั่งสำหรับคนขับอีกที่หนึ่งนะครับเนี่ยนะสภาพด้านหลังก็โอเคนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองนั่งดูนะครับ คลิป นี่พอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นงานบุ้งกี่ธรรมดานะครับ control ของเขาจะเป็นระบบ control เดียวนะครับใช้งานตัวนี้ตัวเดียวนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยจะเป็นลาย control สำหรับงานผ่านดันนะครับที่ได้ชี้ดูด้านล่างนะครับจะใช้ตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับแต่ว่าบุ้งกี่เนี่ยเป็น control เดียวตัวนี้เลยนะครับแล้วก็เกียร์ของเขานี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ torque ธรรมดานะครับเขาก็จะมีเกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลัง4เกียร์แบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะ4เกียร์นะครับเดินหน้า4ถอยหลัง4นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเขามีระบบแอร์มาให้ด้วยนะครับเป็นตัวซีเรียนสูงของรุ่น3นะครับก็จะมีระบบแอร์มานะครับนี่นะ โอเคเดี๋ยวมาลองขับกันนะครับ นี่นะ กดตัวให้ดูก่อนเลยนะครับเปิดตัวมาก็กดตัวให้ดูก่อนเลยนะครับตัวนี้ก็ปั๊มนะฮะปั๊มแรงดีปกติเลยนะครับเนี่ยนะกดตัวลอยได้สบายๆนะครับเดี๋ยวลองยกแขนดู เนี่ยนะ กำลังแขนดีมากนะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่น3นะครับแต่ว่ากำลังแขนเขาเนี่ยเหมือนรุ่นใหม่รุ่น5รุ่น6เลยนะครับ นะ กำลังแขนนี่โอเคเลยนะทำงานได้ไวตอบสนองตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองเกียร์กันนะครับ เดี๋ยวขอถอยตั้งหลักนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะไล่เกียร์เดินหน้าไปก่อนนะครับเริ่มที่เกียร์1นะครับลูกค้าครับเริ่มที่เกียร์1นะครับ นะโอ้พวงมาลัยนิ่มอยู่นะครับ นะฮะขับนิ่มดีเลยนะครับคล่องตัวดีนะมาลองไล่เกียร์กันนะครับอันนี้จะเป็นเกียร์เดินหน้าเกียร์1นะครับ เกียร์2นะครับ เกียร์3นะครับ แล้วก็เกียร์4นะครับเนี่ยนะ เกียร์โหเกียร์ก็แรงดีนะครับตัวนี้นะครับอ๋อ นะเกียร์แรงดีนะครับแล้วก็เบรกทีเดียวอยู่เลยนะครับเรามาลองไล่เกียร์ถอยหลังกันบ้างนะครับเกียร์แรงดีเบรกดีนะฮะตะกี้นะครับ นะครับเกียร์1นะครับ เกียร์2เกียร์3แล้วก็เกียร์4นะครับ อ๋อ พวกนี้ก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์เลยนะครับสำหรับเจ้า150รุ่น3คันนี้นะครับเนี่ยนะเบรกดีนะครับ โอเคนะ เนี่ยนะครับสภาพภายในก็โอเคนะครับ สวยดีเลยนะตัวนี้นะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นสภาพนะครับภายในที่นั่งด้านบนคนขับนะครับแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว150รุ่น3คันนี้ครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถตักKOMATSU WA150รุ่น3ตัวพิมพ์นิยมคันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ตรงด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็พอลูกค้าได้ต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปภาพละเอียดของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอตอนที่เขาขับทดลองใช้งานเนี่ยนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากจะลองมา test รถมาดูรถตัวจริงที่หน้าร้านกว้างๆแบบนี้นะครับก็สามารถ add ไลน์มาได้เช่นกันนะครับอาจจะมี location ของที่ร้านนะครับส่งให้กับลูกค้าทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับนี่นะฮะคันนี้นะครับก็มาสภาพสวยเนียนเลยนะครับพร้อมใช้เลยนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับเจ้าตัวKOMATSU WA150รุ่น3คันนี้ครับลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับไปไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ